สอนวิธีการทำแก้วน้ำแบบนี้นะคะ จากลวดกำมะหยี่ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีลวดกำมะหยี่นะคะ มีแกนกระดาษเช็ดชู่แบบนี้นะคะ เราตัดครึ่งนะ จากนั้นนะคะเราจะวัดนะคะลวดกำมะหยี่สีแดงนะคะ แบบนี้ใช้2เส้นนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นทากาวนะคะ แล้วก็เอามาแปะแบบนี้นะคะ มาแปะแบบนี้และอีกเส้นหนึ่งก็มาแปะไขว้กันแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะใช้ลวดกำมะหยี่สีแดงนะคะ มาม้วนพันแบบนี้เป็นก้นหอยนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด2เส้นมาต่อกันนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเรามาวัดนะคะ จากนั้นนะคะก็ติดกาวนะคะ แล้วเอามาแปะได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นฐานของแก้วน้ำของเรานะคะ จากนั้นนะคะใช้ลวดกำมะหยี่นะคะ พันแบบนี้นะคะ เราจะพันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเต็มนะคะ ทั้งแกนกระดาษเช็ดชู่ของเราเลยค่ะ พันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะ ยัดเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ ใช้ทั้งหมดนะ 4 แผ่นด้วยกันค่ะ จากนั้นนะลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ พันเป็นก้นหอยเหมือนเดิมนะคะ ก็พันนะคะ 2 เส้นเหมือนเดิม ติดกาวค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วนำมาแปะด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ลวดกำมะหยี่สีขาวเหมือนเดิมนะคะ มาพันนะ ติดกาวนะคะ แล้วก็เอาลวดกำมะหยี่สีขาวนะ มาพันรอบๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะพันลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ สักประมาณ4ชั้นด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาทำหลอดน้ำกันค่ะ ใช้ลวดกำมะหยี่สีขาว เราใช้ประมาณ2นิ้วนะคะ พับขึ้นพับลงแบบนี้นะคะ สัก4ครั้งด้วยกัน ส่วนที่เหลือก็ม้วนนะคะ แบบนี้ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะงอตรงนี้นะคะ ที่ปลายนิดนึงนะ ติดกาวค่ะ แล้วนำมาแปะได้เลยค่ะ นี่นะ หลอดน้ำของเราเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายทำโลโก้กันค่ะ นี่นะคะ วัดขนาดนะคะ แล้วก็ตัดนะ แล้วก็นำมาแปะได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้วน้ำของเราทำไม่ยากเลยนะคะ ก็เป็นไอเดียนะ สามารถที่เอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ